สวัสดีครับ มีหลายคนทักถามเข้ามานะครับ ซื้อรถ Yaris Ativ หรือ Yaris ห้า ประตู เปิดท้ายรถมาเจอกระปุกแบบนี้ มันคืออะไรนะครับ มันคือชุดปะยางฉุกเฉินครับผม แต่ว่ามันใช้งานอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ สาวๆ เมื่อเราเปิดท้ายรถออกมาจะเจอสิ่งนี้นะครับ ชุดปะยางฉุกเฉิน จะอยู่ใน Yaris Ativ กับ Yaris Hatchback ตัว ห้า ประตูนะครับ และการใช้งานนะครับ ต่อ หนึ่ง กระปุก ต่อ หนึ่ง ล้อนะครับ เมื่อใช้งานแล้วต้องจำกัดความเร็วด้วย ในการวิ่งไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีหลายท่านนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่า ระยะทางจะได้ไกลแค่ไหน ผมบอกเลยว่าต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับ หรือสภาพพื้นผิวของถนน แต่เพื่อความปลอดภัยครับ แนะนำให้หาร้านปะยางที่ใกล้ที่สุดนะครับ มาครับ มาถึงการ มาถึงขั้นตอนในการใช้งานกันดีกว่านะครับ สมมุติยางเส้นนี้นะครับ ถ้ารั่วบริเวณแก้มยางนะครับ จะไม่สามารถปะได้นะครับ จะปะได้ต่อเมื่อ หน้ายางนะครับผม และส่วนบริเวณหน้ายางที่สามารถจะปะได้นะครับ แผลจะไม่เกิน ห้า มิลลิเมตรเท่านั้น ถ้าสมมุติว่ามีตะปูมาเจาะ ไม่ต้องแกะออกนะครับ ปล่อยให้คาเอาไว้เท่านั้นครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราเปิดจุกลมยางนะครับ และนำสายของชุดปะอุปกรณ์ลมยางนำเข้าไปที่จุกลมยางนะครับ ขั้นตอนต่อไปนำชุดปะลมยางนะครับ เข้าไปชุดอุปกรณ์ เติมลมยางนะครับ เสร็จแล้วนำสายตัวนี้นะครับ ไปที่ในตัวรถนะครับนำไปเสียบที่ช่องจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ เอ ซี ซี on ในรถไว้ หลังจากนั้นนะครับ เรามาเปิดสวิตช์ที่ปั๊มลมยางนะครับ หลังจากนั้นน้ำยาก็เข้าไปสู่ในล้อยางนะครับ เพื่อไปอุดรอยรั่วของยาง เพื่อความสะดวกสบายสำหรับผู้หญิงนะครับ วันนี้ทิปดีๆ ขอกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม